อย่าเก็บลูกไว้เลย อย่ามาเหนี่ยวรั้งฉันโดยวิธีการที่คุณจะเก็บลูกไว้เพื่อที่จะดึงฉันไว้กับคุณ มันไม่มีประโยชน์อะไร สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว channel Welcome to ป้าแก้ว channel นะคะ หลายครั้งนะคะที่ คู่สามีภรรยาเวลามีลูกแล้วนะคะ เวลามีลูกด้วยกัน ต่างฝ่ายต่างก็จะดีใจนะคะ บางคู่อยากมีลูก ไปทำแต่ก็ไม่สามารถมีได้ก็ไปทำคลิปทำอะไรในทางวิทยาศาสตร์ จนแล้วจนรอด ก็ยังไม่มีลูกสักทีนะคะ แต่บางคู่บางคน ยังไม่คือคนหนึ่งตั้งใจจะมีลูก คนหนึ่งไม่ตั้งใจจะมีลูก แต่เชื่อไหมว่าเด็กจะมาเกิดกับคนในกลุ่มแบบนี้นะ มีสาวท่านหนึ่งนะคะ แต่งงานกับสามีต่างชาติ แล้วก็พากันย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะคะ สามีก็พาย้ายมาอยู่ต่างประเทศ ก็รักก็สุขงอมนะคะ จน ในที่สุด สาวท่านเนี้ยก็ท้องนะคะ น้องเขาท้อง ท้องแล้วทีนี้ก็บอกสามี แต่ สามีไม่พร้อมนะคะ สามีไม่พร้อมที่ ที่จะมีลูก ดังนั้นเขาบอกเธอว่า ให้ไปเอาออกนะ คืออยู่ที่เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราท้องแล้วเราไม่พึงประสงค์ที่จะเก็บเด็กไว้ สามารถที่จะไปที่โรงพยาบาลแล้วก็แจ้งความประสงค์ได้นะคะ แต่ทีนี้ น้องท่านนี้ต้องการที่จะเก็บลูกไว้ แต่สามี ไม่ ให้เอาลูกไว้นะคะ เพราะว่า เขาบอกว่าเขาไปเจอพบรักกับผู้หญิงคนใหม่แล้วนะคะ ซึ่งน้องก็งงมากอะไร เธอเพิ่งย้ายมาอยู่กับเขา เอ่อ ได้ปีเดียว เขาบอกว่าเขาพบรักผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ซึ่ง เป็นคนไทยเหมือนกันนะคะ เธอก็งงว่าเขาไปมีตอนไหน เพราะว่าตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน เขาไม่มี สัญญาณหรืออะไรบอกเลย เพราะว่าตอนเช้าเขาก็ไปทำงาน ตอนเย็นก็กลับมา เอาอกเอาใจ วันหยุดก็พาเธอไปเที่ยว เขาเอาเวลาที่ไหนไปติดต่อผู้หญิงคนนั้น เขาบอกว่าเขา สงสารผู้หญิงคนนั้นมาก เป็นแม่ม่ายลูกติดสองคนนะคะ แล้วก็ชีวิตเธอลำบาก ต้องทำงานหาเลี้ยง ลูกด้วยตัว เขาเอง น้องก็งงแล้วก็ถามว่า แล้วก็โกรธด้วยน้อยใจด้วยละคนกัน ก็ถามเขาว่า เฮ้ย คุณไปรู้จักผู้หญิงคนนั้นตอนไหน เขาบอกว่ารู้จักกันทาง Facebook ผู้หญิงคนนั้นทักเขามา ตอนแรกคิดว่าเป็นเพื่อนของน้องก็เลยคุยกันไปคุยกันมา สรุปแล้วไม่ใช่นะคะ ก็ คุยกัน เวลาเขาไปทำงาน เวลาเขาพักเบรกหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็คุยกันนะคะ หรือเวลาเขาไปทำงานพิเศษหรือทำล่วงเวลา เขาก็จะคุยกันในช่วงระยะเวลานั้นนะคะ ซึ่ง ทำให้น้องโกรธและน้อยใจมาก สามีเลยบอกว่า อย่าเก็บลูกไว้เลย อย่ามาเหนี่ยวรั้งฉันโดยวิธีการที่คุณจะเก็บลูกไว้เพื่อที่จะดึงฉันไว้กับคุณ มันไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ น้องก็ทั้งน้อยใจทั้งนู่นนี่นั่น แล้วก็วีซ่าก็ยังไม่ได้ จะทำยังไงทีนี้ จะกลับเมืองไทย ก็ไม่มีงาน ยังไม่มีงานเพราะว่าเธอลาออกจากงานเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะย้ายมาตั้งรกรากแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่กับสามีที่นี่ เธอมาได้แค่หนึ่งปีนะคะ แล้วแถมท้องด้วย แต่เธอก็ไปปรึกษาพ่อแม่นะคะ พ่อแม่ก็เลยบอกว่ากลับมา กลับมาอยู่บ้านเรา หลานคนเดียวเขาเลี้ยงได้นะคะ หลังจากนั้นน้องก็เลยย้ายกลับ ไปอยู่เมืองไทย แล้วก็ในปีถัดมาสามีก็มาหย่าที่เมืองไทยนะ อดีตสามีก็มาหย่าที่เมืองไทย แล้ว พอเขาเห็นลูกนะคะ เป็นน่ารักมาก เขาก็อยากได้ลูก เขาบอกว่าเขาจะฟ้องร้องเอ่อเพื่อที่จะ เอาลูกไปเลี้ยง น้องบอกว่ามันไม่มีประโยชน์หรอก เพราะว่าคุณไม่ต้องการลูกตั้งแต่แรก นะคะ แล้วน้องคิดว่าเขาต้องการมีลูกเพื่อที่จะเอาลูกไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้ว จะไป ไปเบิกค่าใช้จ่ายอะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ เพราะว่าได้ข่าวว่าเขาแต่งงานเอาผู้หญิงคนนั้นแล้วลูกติดอีกสามคนนะคะ ไปอยู่ที่ต่างประเทศด้วย ซึ่งเป็นเด็กกำลังไล่เลี่ยกันเลยนะคะ อายุในในช่วงเด็กๆนะคะ หกเจ็ดขวบนะคะ ห้าขวบหกขวบเจ็ดขวบ นะคะ แล้วค่าใช้จ่ายมันก็เยอะ แล้วก็เมียก็ไม่ทำงาน เมียใหม่เขาก็ไม่ทำงานแล้วอยู่บ้านเขาหาเลี้ยงคนเดียวนะคะ ซึ่งเธอก็ไม่ให้ลูกของเธอ เธอเลี้ยงมานะคะ ตายายก็รักมาก แล้ว หลังจากที่หย่ากัน เขาพยายามที่จะ เอาลูกไปเลี้ยง แล้วเขาบอกว่า จะส่งเสียค่าเลี้ยงดูให้ ขอแค่ เอาชื่อ คือเขาจะรับรองบุตร เธอบอกว่าไม่จำเป็นนะ ลูกคนนี้ลูกของเขา แล้วก็ พ่อของเธอก็เซ็นเป็น ชื่อพ่อของเด็กในนั้นนะคะ อันนี้ป้าแก้วก็ก็ก็ไม่เข้าใจในในระบบการเซ็นรับรองบุตรในใบเกิดนะคะเอาละค่ะทีนี้ หลังจากที่ ลูกได้ สองขวบนะคะเธอก็ เข้าเว็บหาคู่แล้วเธอก็โชคดีนะคะรอบนี้เธอโชคดีเธอก็พบรักกับ หนุ่มคนหนึ่งแต่ว่า อายุแตกต่างกันมากเขาเป็น วัยห้าสิบน้องเพิ่งจะสามสิบนะคะ แตกต่างกันยี่สิบปี <coughs> แต่น้องก็ไม่มายนะคะเพราะว่า หลังจากที่เขามาหาเธอแล้วเขาไม่รังเกียจเธอนะคะเขา รักลูกของเธอแล้วก็ดู เข้ากันกับญาติพี่น้องพ่อแม่ของเธอได้ นะคะไม่เหมือนอดีตสามีซึ่ง เธอก็ โอเคเรื่องนั้นมันผ่านไปแล้วนะคะเพราะว่าเธอไปอยู่กับอดีตสามีก็คือไป รักกันนะนะคะแล้วทีนี้พอมาตรงนี้เธอก็ไม่ได้คาดหวังนะคะว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเธอยังยังกลัวในการที่ ที่ในรักครั้งแรกแล้วมันเป็นอย่างนั้น ชีวิตที่สวยหรูวาดไว้มันก็ล่มสลายลงนะคะทีนี้ เธอก็โอเครอบนี้ย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับสามีคนนี้คือเป็นคนละประเทศนะคะ เธอเอาลูกไว้กับพ่อแม่ก่อนนะคะ พอเธอไปแล้วเธอก็ พอได้ไปทำงานเธอก็ทำงานทันทีนะคะเธอก็เริ่มต้นทำงานแล้วก็พร้อมกับเรียนไปด้วยนะคะ ทำงานไปด้วยซึ่งสามีคนใหม่เนี่ย ก็ support นะทุกอย่างผลักดันสนับสนุนทุกด้านนะคะเธออยากเรียน อะไรเขาก็สนับสนุนนะคะ แล้วทีนี้ เธอก็ยังไม่มีลูกนะคะ ถามเขาว่าเขาต้องการมีลูกไหมเขาเป็นพ่อม่ายลูกติดนะคะซึ่งลูกเขาก็โตๆกันหมดแล้วไม่ได้อยู่ด้วยกัน เขาก็บอกว่าแล้วแต่เธอถ้าเธอต้องการมีก็มี แต่ถ้าไม่ต้องการมีก็ไม่เป็นไร ซึ่ง เธอก็ไม่อยากมีนะคะไม่อยากมีลูก เธออยากทำงานหาเงินนะคะเก็บเงินไว้เยอะๆหลังจากที่ ทำงานเสร็จแล้วได้พักหนึ่งเธอเธอได้สัญชาติเธอก็ถึงไปเอาลูกมาอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็พ่อแม่ก็เอาพ่อแม่มาอยู่ด้วยชีวิตสุขสบายนะคะสุขสบายทำงานผัวเมียมันก็มีเรื่องระหองระแหงกันบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ บางครั้งมันก็จะมีปัญหาจุกจิกกวนใจจาก อดีตเมียของเขา แล้วก็จากลูกติดของเขาซึ่ง โตแล้วแต่ก็ ยังขอเงินอยู่ร่ำไปซึ่ง เธอเคยได้ยินมาว่าฝรั่งเขาจะ ต่างคนต่างอยู่ไม่มาวุ่นวายเรื่องเงินกันเหมือนครอบครัวคนไทยแต่ ลูกของสามีเธอเนี่ย คือเดี๋ยวก็อันนั้นเดี๋ยวก็อันนี้เดี๋ยวก็มาขอยืมเงินเดี๋ยวก็มานั่นมานี่ซึ่งซึ่ง ซึ่งเธอก็รำคาญนะคะจริงอยู่มันไม่ใช่เงินของเธอแต่คุณผัวเมียกันนะ เมื่อมาอยู่ด้วยกันแล้วเงินก็คือเงินส่วนกลางเงินผัวเงินเมียก็คือเงินส่วนกลางนะคะจะทำอะไรซึ่งสามีเนี่ยมีข้อเสียอย่างหนึ่งทำอะไรไม่ค่อยปรึกษาเธอนะคะโดยการที่ให้ลูกยืมเงินหรือให้เงิน ลูกไปอย่างเงี้ย นะ แล้ว เธอเธอมีบัญชีร่วมกันกับสามีสามีก็มีอีกบัญชีหนึ่งต่างหากเธอก็มีบัญชีอีกต่างหากนะคะซึ่งก็ไม่ได้เดือดร้อนกันค่าใช้จ่ายทุกอย่างเขารับผิดชอบหมดแต่เธอก็ รำคาญรำคาญคือหงุดหงิดตรงนี้นะคะ พอหลังจากที่สามีให้เงินลูกเขาไปแล้วเขาถึงมาบอกเธอทีหลังนะคะ มันก็เธอว่าเอานะหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วแค่นี้เองมองข้ามๆผ่านๆไปนะคะ เธอก็ทำปิดหูปิดตานะคะก็ไม่รับรู้ก็ปล่อยผ่านเพราะว่าทุกอย่างสามีดีหมดนะคะ เรื่องนี้ มันก็เป็น อุทาหรณ์อย่างหนึ่งนะคะในการที่ แต่งงาน กับ ต่างชาตินะคะจะเป็นชาติไหนก็ตามนะคะ มันไม่ได้การันตีว่าเราแต่งงานจดทะเบียนแล้วเขาพาย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วชีวิตจะ perfect สมบูรณ์แบบหรือจะอยู่กันแบบตลอดรอดฝั่งนะคะบางคู่ก็อยู่กันแบบตลอดรอดฝั่งบางคู่ก็ ปล่อยมือกลางทางโดนเทกลางทางนะคะบางคนก็กลับมาตั้งหลักที่เมืองไทยบางคนก็อยู่ที่มันเมืองนอกนั่นแหละนะคะหาแฟนอยู่ที่เมืองนอกทำงานอยู่ที่เมืองนอกเลยนะคะ แต่บางคนก็ กลับมาอยู่เมืองไทย แล้วญาติพี่น้องก็ไม่เอาพ่อแม่ก็ไม่เอาก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะหาเลี้ยงลูกไป นะคะมีทุกอย่างนะคะสุขทุกข์ปนกันเอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปทำงานค่ะ ทำวันอาทิตย์วันจันทร์แล้วก็ไปหยุดวันอังคารนะคะ เอาละค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าแก้วchannel สวัสดีค่ะ